สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้คุยกันก่อนนอนนะครับกับช่องตองพรพรหม ประจำวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็นำข่าวมาแจ้งพร้อมกับพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ กระทรวงสาธารณสุขแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ที่ ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ เช่นไปทำงานกรุงเทพไปทำงานจังหวัดอื่น แล้วก็ช่วงสงกรานต์นี่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อเยี่ยม บ้านเยี่ยม ผู้เฒ่าผู้แก่เยี่ยมพ่อแม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กระทรวงสาธารณสุขก็เตือน ว่า ควรทำตัวให้ปลอดโรคก่อนกลับบ้าน นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านจะต้องเคลียร์ตัวเองดังต่อไปนี้หนึ่งครับ อย่าไปในที่ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนที่จะกลับบ้านนี่ อย่าเข้าไปในที่ผู้คนพลุกพล่าน ผู้คนจำนวนมากทำนองนี้ครับอันนี้ก่อนกลับบ้านนะครับเพราะว่าป้องกันการติดเชื้อกลับบ้านนะครับ อันที่สองจะไปไหนมาไหนก็ปฏิบัติตัวให้ กาดสูงตั้งกาดให้สูงก็คือสวมหน้ากากอนามัยตลอด และก็ อยู่ห่าง ล้างมือก่อนเข้าออกสถานที่ใดๆต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ครับก่อนเข้าก็ล้างออกมาก็ล้างนะครับแล้วก็อยู่ห่างเข้าไว้แล้วก็ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติ ก็หา เอ ที เค มาตรวจ ถ้าหากว่าตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่าปลอดภัยก็กลับบ้านอย่างสบายใจ นะครับ แต่ว่าถ้าตรวจผลเป็นบวกก็ต้องรีบรักษา ไม่ไม่ไม่นำโรคกลับบ้านนะครับ เพราะว่าทางบ้านนั้น เกี่ยวกับทางบ้าน ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรณรงค์ไว้แล้วทางหมู่บ้านของเรา ก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นห่วง ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เบาหวานความดันโรคหัวใจหลอดเลือดอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็กลุ่มหญิงมีครรภ์กลุ่มนั้นกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ มีให้มีการฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้น เพื่อป้องกัน การติดเชื้อและก็สร้างภูมิต้านทานให้มีภูมิต้านทานสูงขึ้นในส่วนของผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้าน กระทรวงสาธารณสุขทำอย่างนั้น แล้วก็ในส่วนของผู้ที่จะเดินทางกลับบ้านก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้กระทรวงสาธารณสุขให้เคลียร์ตัวเอง ให้ปลอดโรคจึงเดินทางกลับบ้านนะครับนอกจากนั้นปลัดกระทรวงสาธารณสุขยัง แนะนำเพิ่มเติมดังนี้ครับทางด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้สื่อสารมายังลูกหลาน ผู้ที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ใครที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว และ ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเกินสามเดือนแล้ว ควรไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก่อน นะครับ เมื่อฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้ว จึงเดินทางกลับบ้าน ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุที่บ้านที่เราจะไปเยี่ยมบ้านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น กระทรวงสาธารณสุขสื่อสารมายังลูกหลาน ที่ทำงานอยู่ ต่างจังหวัด แล้วจะเดินทางกลับภูมิลำเนาจังหวัดตัวเองในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ การพูดคุยของเราค่ำคืนวันนี้ก็สื่อสารไป ให้ ทุกคนทุกท่านทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านทั้งผู้ที่จะเดินทางกลับบ้านทุกคนต่างปลอดภัยในช่วงสงกรานต์นะครับ เพราะว่า มีการคาดการณ์กันว่า หลังสงกรานต์ปีนี้ หลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์เนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมากมายกว่าทุกวันนี้สาเหตุมาจากการป้องกันควบคุมโรคที่ไม่ดี นะครับอาจจะมีการนำเชื้อจาก จากกรุงเทพจากจังหวัดอื่นที่ไปทำงานแล้วเดินทางกลับบ้านทำนองนี้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้น ตามการคาดการณ์นั้น เราก็ต้องป้องกันให้ดีที่สุดถ้าหากว่าเราป้องกันดีที่สุด หลังสงกรานต์ก็จะ ไม่มีการติดเชื้อเพิ่มมากมายครับ ช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือเป็นการป้องกันตัวเองและป้องกันญาติผู้ใหญ่ที่เราจะเดินทางกลับไปบ้านในช่วงภูมิลำเนา ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ก็โทรศัพท์สื่อสารไปยังลูกหลานเพื่อที่จะกลับบ้านให้ปฏิบัติ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำก็จะเป็นการดีครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปและฟังจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ